อยู่ในชุดพื้นฐานคือตระกูลไฟเบอร์นะคะ คือ Bios Life ในตระกูลไฟเบอร์นี้นะคะ มีสามตัวนะคะอ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในชุดพื้นฐานเพิ่งจะ เอียงไปทางสิ่งที่เรามีปัญหาต้องบอกมานะ เราจะเอียงไปทางสิ่งที่เรามีปัญหา เช่น ถ้าเราจะต้องการใช้ Bios Life S เรามีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ลดน้ำหนักได้ ลดไขมันส่วนเกินที่มันสะสมในร่างกายเราได้นะคะ ถ้าเอียงไปทาง Bios เซเว่น คือต้องการสมดุลโดยรวมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไขมันในเลือด ลำไส้ทุกอย่างจะใช้ Bios Life เซเว่น แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเป็นหลักเลย เพิ่งจะเลือกใช้ Bios Life C ค่ะ เพราะไฟเบอร์นี้คล้ายกัน แต่คุณสมบัติที่พิเศษพิเศษของเขาเนี่ยมีต่างกันเล็กน้อยนะคะ เราเลือกใช้ให้เหมาะสมได้นะคะอ่า Bios Life ซี เอส เซเว่น เขาคืออะไร เขาคือไฟเบอร์ชนิดพิเศษค่ะ ไฟเบอร์ทางการแพทย์ชนิดพิเศษเลยนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า fiber matrix ค่ะ อ่า fiber matrix ถ้าอธิบายแบบง่ายๆเลยนะคะ เหมือนกับเราเอากระดาษ เอ สี่ เนี่ย มาขยำ มาขยำให้เป็นก้อน อันเนี้ยเขาเรียกว่า fiber matrix ที่เขาเตรียมมาให้เราในซองนะคะ ขยำแบบนี้เลยค่ะ แต่พอมันถูกน้ำนะคะเขย่าน้ำแล้วอ่าแล้วดื่มลงไปในทางเดินอาหารแล้วแล้วเนี่ยเข้ามาอยู่ในกระเพาะเราแล้วเนี่ยจะถูกกรดนะคะทำกระตุ้นให้เขาแตกตัว เขาก็จะคลี่กระดาษออกมา เป็นแผ่นกระดาษแล้วเห็นไหมคะอ่าแล้วเขาก็จะไปเกาะอยู่ทางเดินอาหารส่วนในลำไส้เล็กส่วนต้นตรงนั้นนะคะ นี่คือวิธีการที่เขา ทำงานสำหรับ fiber matrix นะคะ แล้วเขาไปกางไว้ทำไมอ่าต้องบอกว่าไฟเบอร์เหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นลักษณะคล้ายเขื่อน อ่าคล้ายเขื่อน เขาจะคอยดักจับสิ่งที่มันเป็นส่วนเกิน เขาจะขังไว้ในเขื่อนนะคะ อะไรที่เกินบ้างคะที่เราไม่อยากได้ อะไรเกินบ้าง น้ำตาล น้ำตาลเกิน เขาก็จะจับไว้นะคะ ไขมันเกิน เขาก็จะจับไว้ค่ะ อ่า ดังนั้นเนี่ย พอเวลาเขาจับเอาไว้ในเขื่อนแล้วเนี่ย เขาก็จะพามันพัดออก ออกนอกร่างกายไปทางอุจจาระ อันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย แปลว่าเรากินอาหารอะไรเข้าไปมันก็จะไม่เกิน นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราอยากหวังผลว่าเราจะไม่กระตุ้นอินซูลินในร่างกายค่ะ การทำงานของเขานะ เราหวังผลแค่นี้คือเราไม่อยากกระตุ้นอินซูลินให้กับร่างกาย เพราะว่าอินซูลินสูงนำพาไปสู่โรคต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ใช่แค่เบาหวานนะ อย่างอื่นด้วยนะคะ การสะสมไขมัน หลอดเลือดต่างๆ อักเสบทุกอย่าง อินซูลินเป็นต้นเหตุทั้งหมดเลยนะคะ งั้นเรามาดูกันค่ะว่าตัวนี้ใช้ประโยชน์ยังไง นะคะ นี่คือเวลาที่เราทานตัวไฟเบอร์เข้าไปนะคะอ่าในในกระเพาะอาหารมันจะเริ่มแตกตัวแล้วค่ะ พอมาถึงลำไส้เล็กส่วนต้นเขาจะเริ่มไป ไปอยู่ตรงนี้ไปไปตึงเอาไว้ค่ะ เหมือนเหมือนกับไปตั้งเขื่อนเอาไว้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเราทานอาหารส่วนเกินเข้าไปปุ๊บเขาจะจับไว้ในตัวเลย ดูดเข้ามาเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะออกไปทางอุจจาระ ดังนั้นเมื่อไหร่น้ำตาลไม่เกิน อินซูลินก็ไม่เกินค่ะ นี่คือผลงานวิจัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ซึ่งเขาเก่งเรื่องน้ำตาลในเลือดมากๆเลยค่ะ เขาโอ cooperate กับเรานะคะ เขาทำงานวิจัยร่วมกับ Bios Life S นะคะ ตัวนี้คือ Bios Life S นะคะ อ่า โอเค เขาทำงานวิจัยยังไง เขาให้คนเนี่ยกินน้ำตาล แล้วก็วัดน้ำตาลในเลือด คนกินขนมปังขาวก็วัดน้ำตาลในเลือด มีคนกินขนมปังขาวบวกกับ Bios Life S หนึ่งซอง แล้วก็วัดน้ำตาลในเลือด อ่า เส้นที่สี่กินขนมปังขาวแต่กิน Bios Life S สองซองค่ะ แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแล้วเขาก็จะมาวัดน้ำตาลในเลือด แปลว่าคนที่กินกลูโคสเข้าไปน้ำตาลชูดเลย เป็นไปตามปกติที่กินน้ำตาลก็ได้น้ำตาลถูกไหมคะ อ่า แล้วก็ร่วงเร็วฟับอย่างนี้นะคะ ส่วนคนที่กินขนมปังขาวก็จะเป็นน้ำตาลสูงอันดับที่สอง ส่วนคนที่มี Bios Life S เป็นเขื่อนให้ ไม่ว่าจะหนึ่งซองสองซอง น้ำตาลจะลดลงค่ะ จะไม่สูงจะไม่พีคขึ้นไปนะคะ นี่คือผลการทดลองถ้าเทียบกับไม่กิน แปลว่า Bios Life S มีผลในการลดน้ำตาล เช่นเดียวกันในเลือด วัดอินซูลินในเลือดค่ะ อินซูลินเขาเป็นเพื่อนรักกันกับน้ำตาลเนาะ น้ำตาลเยอะเขาก็มาเยอะค่ะ นี่แหละค่ะ พอกินกลูโคสไปอินซูลินก็มาเยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็จะค้างอยู่ในกระแสเลือดด้วยนะคะอ่ะไม่ว่าจะกินขนมปังขาวอินซูลินก็จะตามมา แล้วก็กิน Bios Life ขนมขนมปังก็จะเอ่อพร้อมกับขนมปังนะคะ มันก็จะสามารถลดระดับได้ ลดระดับของอินซูลินได้นะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเราจะแข็งแรงอินซูลินต้องต่ำ Bios Life S ช่วยได้นะคะ แต่ตัว Bios Life C อ่าเขาจะเพิ่มคุณสมบัติพิเศษเด่นๆเข้ามาค่ะ ในคนที่รักสุขภาพ เส้นใยของเขา เส้นใยของเขาจะเป็น Genome Surgical ค่ะ เริ่มมี Genome Surgical อีกตัวแล้วนะคะ Genome Surgical คือเส้นใยของเขานอกจากจะเป็นเส้นใยธรรมดาที่จุลินทรีย์ในลำไส้กินได้แล้วนะคะ เขากินเขาชอบเลยแหละจุลินทรีย์ในลำไส้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเพิ่มวิตามินให้ด้วยอ่าวิตามินก็คือตัวที่ทำให้จุลินทรีย์แข็งแรงมากขึ้น เหมือนเรากินวิตามินนะคะ เรากินอาหารธรรมดากับกินวิตามิน อะไรแข็งแรงกว่ากัน วิตามินเนาะ อ่าจุลินทรีย์ก็เหมือนกัน เขากินอาหารธรรมดาก็แข็งแรงอยู่แล้วนะ แต่พอ Bios เซเว่น ใส่วิตามินให้เขาไปด้วย เขายิ่งแข็งแรงใหญ่เลยค่ะ และนี่แหละค่ะ คือนวัตกรรมที่เราเรียกว่า Genome Surgical เขาสามารถเปลี่ยนแปลงระบบสมดุลในลำไส้ใหม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเพิ่งจะเล่าเรื่องจุลินทรีย์ต่อจากนี้ให้ฟังนะคะ จุลินทรีย์มีความสำคัญมาก แต่อันนี้เอาอาหารเข้าไปก่อนนะ อาหารที่มีคุณภาพ ดังนั้นค่ะ Bios Life เซเว่น ในตระกูลนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เซเว่น ซี วิธีทานก็คือกินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้แมทริกมันขยายก่อน เหมือนกับกระดาษที่เขาขยุมอยู่เนี่ย พอลงไปในท้องเขาก็ต้องให้เวลาเขาขยายเพื่อทำงานเต็มที่ บางคนกินปุ๊บทานอาหารปั๊บเลยได้ผลไหมคะ ยังนะคะ ต้องรอก่อนนะ ต้องรอก่อนนะคะ บางคนหิวเนาะ ต้องกะเวลาดีๆเลยค่ะ เราต้องคำนวณเวลานิดนึงนะคะ อย่างน้อย สิบ นาที เพื่อให้กระดาษแมทริกของเขาเนี่ยมันคลี่ออกก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะได้ทำงานเป็นเขื่อนได้เต็มที่นะคะ อ่า หมดไปแล้วค่ะกับพื้นฐานตัวที่สอง ตัวนี้เนี่ยเพิ่งบอกว่าไม่เล่าไม่ได้เลย ถัดไปเนี่ยนะคะ คือตัวจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ในลำไส้ ใครจะรู้ว่าไอ้ตัวสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ย แต่มันบงการชีวิตเรา อ่า เคยได้ยินไหมคะ จุลินทรีย์เราเป็นแบบไหน เราคือแบบนั้นน่ะ